สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก และก็เอฟซีทุกๆคน พร้อมกับท่านผู้ชมกำลังเปิดช่องหมอลำเทิ่งอยู่ในขณะนี้นะครับ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับช่องหมอลำเทิ่ง ผู้บ่ทันได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมลงมาไฮ่ลงมานา มาฟังเสียงนกเสียงกานะครับ ลงมาฮอดไฮ่ฮอดนาแล้ว ก็สิพาท่านผู้ชมย่างไปหาเล่นนำแถวโคกหนองนาบัดทีนี้ โอ้ หญ้าขึ้นดีแฮงท่านผู้ชมช่วงนี้ หญ้าขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวย่างเข้าประตูก่อน เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นล็อกไว้ ทำเป็นล็อก บ่เฮ็ดแนวก็บ่ได้ แพะมันร่วง เฮาก็เอาสังกะสีมาอ้อมแหน่ เอาลวดมาอันนี้แหน่นะครับ เดี๋ยวเด้อ ให้เข้าประตูก่อน เข้ามาในช่วงในห่วงโคกหนองนานี่ เฮาก็สิปลูกของบัดทีนี้ อันนี้มันก็สิมีผักอีตู่หรือแมงลักนะครับ ปลูกคอลอแคแลเล็กๆน้อยๆ พอได้กิน หญ้าท่วมละช่วงนี้ มีบักพริก มีบักเขือ ทางเทิงมาก็สิเป็นบักบวบ เครือบักบวบ ดอกเป็นเหลืองๆเลยท่านผู้ชม สังเกต ลูกบวบ ลูกบวบ มันกินบ่ทัน สังเกตโลดท่านผู้ชม <laughs> ปลูกน้อยๆเด้อ แต่ว่าคนกินบ่หลายเนาะ สังเกตหน่วย โอ้ย แห้งแซวเลยบาดนี้นะครับ กินบ่ทัน หลายเด้หน่วยมัน แต่ว่ามากินซอยกันเด้อพี่น้องผู้ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ มันหลายเลยบักบวบก็ได้ สิปลูกบักบวบบักน้ำ แต่ว่าบักน้ำนี่มันยุบลงแล้วล่ะ บักน้ำนี่ยังบ่หลาย ยังหน่อยเดียวพอได้ลวกยอดมันบักน้ำก็ได้ แต่ว่าสังเกตบักบวบบัดนี้แก่สิเบิด พู้น หน่วยตรงต้นตั้งแต่จนแก่จนแห้งก็มี จนอันนี้ก็มี แต่ว่าหน่วยพอกินก็มีอยู่ดอก มาพาเขามาย่างเขามาเบิ่งในหัว อันนี้หน่วยน้อยมันท่านผู้ชมเห็นบ่ นี่หน่วยน้อยๆ พอดีแกงอยู่เด้ พู้น ทางเทิงก็มี พู้น อาลัดอิลิด โอ้ หลาย นี่แหละ คันเฮากินบ่ทันมันก็เป็นจั่งซี้เนาะ เอา ให้เบิ่งอันละเล็กอันละน้อย สิ่งละอันพันละน้อยเด้อ บัดทีนี้พามาเบิ่งเฮือนน้อยบัดนี้ ปลูกเฮือนน้อยไว้นาท่านผู้ชม ไว้คูสา อันนี้แม่นคู อันนี้แม่นหนองสา หม่องนี้ว่าสิเฮ็ดหม่องจอดรถนะครับ ยังบ่ทันได้มุงอยู่ เฮ็ดก็บ่ทันแล้ว พอดีเฮ็ดมามื้อวานลวดเชื่อมเบิดก็เลยเซาซะก่อน อันนี้พ่อใหญ่เสถียรเฮ็ดเอง เฮ็ดเอาเอง ม่วนน่ะมุงหลังคานี่ก็ให้เขาเจ้ามามุงให้ จ้างเพิ่น เอาแพะจ้างเพิ่น จ้างเงินเพิ่นไป แล้วก็เอาแพะให้เพิ่นนำตัวหนึ่ง เพิ่นก็มา อันนี้นะครับ มามุงให้ แต่ว่าส่วนสังกะสอกะสีหยังนี่เฮาซื้อเอาเอง ซื้อมาแล้วก็ไปเอิ้นช่างเพิ่นมา เพิ่นขอเงิน 5,000 กับแพะตัวหนึ่งว่าซั่น ก็สิหมื่นกว่าบาทละ มาไกลไล่มึงแล้วเนาะ ค่าจ้างเพิ่น บานอิฐนี่ก็ติดเอาเอง ยังบ่ได้ฉาบอยู่ ช่วงนี้ช่างฉาบผู้ใดว่างๆ แน่ก็เข้ามาติดต่อกับพ่อใหญ่เสถียรเนี่ยนะครับ เพราะว่าบ่ทันมีผู้มาฉาบให้ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้ดอก มันปวดแขน ปั้นปูนบ่ได้ มาหนองสาบัดนี้ หนองสานี่ เอิ้นว่าหนองสาโคกหนองนาท่านผู้ชม ขอกมันพ่อใหญ่เสถียรก็สิปลูกพวกต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นอ้อย เอิ้นว่ากล้วยอ้อยซอยปีเนาะ เดี๋ยวพาย่างไกลเฮียนหน่อยทางนั้นอีกเบิ่ง จะค่อยแงกหน้ามาเบิ่งอีก เพราะว่าผม สาเหตุที่เอาผ้าไว้ ผมมานั่งเล่นอยู่นี่ยามกลางเว็น มันฮ้อน มันแดดยามมื้อแลง เอาผ้าครึงไว้ก็เลยบ่อันนั้น เลยบ่ได้เอาผ้าออก มาทางนี้ก็คือ ตัวนี้โคกหนองนา ทางราชการเพิ่นจกให้ เพิ่นเฮ็ดให้ เป็นงบประมาณของพวกกรมอิหยังก็ล่ะนะครับ นี่มาเบิ่งเฮือนน้อยบัดนี้ เฮือนน้อยก็ใส่กระจกไว้เรียบร้อยนะครับ เทิงก็เป็นหลังคา เพราะว่าเฮามาติดอิฐติดหยังแล้ว ยังบ่ทันได้ฉาบ ฉาบแล้วก็สิไปซื้อตะขอกตะข่าย ซื้ออันนี้มาใส่เฮ็ดปากตอกประตูให้เรียบร้อยนะครับ เฮ็ดให้มันเป็นตาอยู่ คูสาโคกหนองนาปลูกต้นกล้วย มันก็พอได้กินแล้วเด้ท่านผู้ชม ได้กินหน่วยแล้วเด้ ต้นกล้วยได้กินหน่วย ได้กินหลายเครือแล้วนะครับ มันก็สุกหลายเครือ แต่อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วก็มี แล้วสิพามาเบิ่งเครือกล้วย มาเบิ่งเครือกล้วย บ่แม่นว่ามันสมบูรณ์ มันเจอขี้แพะหลายท่านผู้ชม สังเกตหมากกล้วย หน่วยอุดมสมบูรณ์ขนาดกันยังวะ ผมกำลังสิพยายามเอาหญ้าออก เอาหุ่นออก แล้วก็เอาขี้แพะมาใส่ให้มันงาม ต้นนี้ก็สิใกล้สิเดือนนั้นใบเริ่มสั่นแล้วนี่ นี่ต้นนี้สิออกฮวงแล้วนี่นะครับ นี่เริ่มแล้ว ใบยอดสั่นแล้ว นี่ก็สิได้เป็นกล้วยต่อไปเนาะ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งพอคร่าวๆ นี่ละ น้ำมันเป็นสีขุ่นๆ ในช่วงนี้ เพราะว่าน้ำเงินนาไหลลง มื้อนั้นฝนตกแฮงหลายท่านผู้ชม ฝนตกแฮงแฮง น้ำไหลจากจากจากลงมา แต่ว่าผมก็เอาอันนั้นไปรัดไว้ บัดผมเอาผ้าแยง เอาผ้าแยงไปผูกรัดปากท่อไว้พู้นอยู่ไกลๆ พู้น ย้านปลาอยู่ในสานี่ออกไป เพราะว่าปลาอยู่ในสานี่มันเป็นปลาเลี้ยง ปลาซื้อพันธุ์เพิ่นมาเลี้ยง เลี้ยงไปนำ กินไปนำ หว่านแหถืกก็กิน ใส่มองถืกก็กิน ซั่นตั๊วเนาะ แนวเฮาเฮ็ดไว้ถ้ากิน บ่ได้เอาอันนั้นมาหว่านให้เบิ่ง เดี๋ยวรอบหน้าก่อน สิเอาหัวอาหารมาหว่านลงให้เบิ่ง เพราะว่าเบิ่งก็เห็นแต่มันบ่อนแล้วเนาะ มันมาสวบกินจบจับจบจับนั่น แต่ว่าก็บ่เห็น ค่อยเห็นโตดอก น้ำมันเริ่มขุ่นแล้วยัง น้ำงันหน้าไหลเข้ามา ช่วงบางแลงนี่ โอ้ย ลงไปอยู่เลิกๆ พุ้นท่านผู้ชม ลงเลิกอีหลีอีหลอน้ำนะครับ ช่วงนี้กำลังอ้นขึ้นมา เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว ช่วงนี้กล้วยกำลังออกฮวงออกหวีเนาะ ตัวนี้ก็ออก อันนี้ก็ลูกปลิดปะแลดออก มาทางนี้ก็ออกฮวงหลาย ฝั่งทางนี้ก็เป็นอ้อย เป็นบักพร้าวนะครับ ปลูกไว้พอได้ ห้วย ผมบอกนำลางเทื่อบัดมันคิดอยากก็กินได้อ้อยเนาะ เอามาบีบเอาน้ำมัน อันนี้ก็สิแก่แล้วล่ะนะครับ สังเกตหมากกล้วย หน่วยม่วนมึงครึ่งแล้ว แสดงว่าตัวนี้ก็เริ่มสิแก่แล้วนะครับ แต่ว่า โอ้ย อุดมสมบูรณ์อยู่ในคูสาก็ได้ ทางนี้บ่ได้ตัดหญ้าออก เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่ง โอ้ย ปลาคือบ่อนนี่ครับ นี่นะ ปลาหยังเนาะ พาท่านผู้ชมย่างเบิ่ง เพราะว่าโคกหนองนาพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงมันอยู่บ่ไกลกับทางใหญ่นะนี่ อันนี้เป็นทางดำเลย ทางดำระหว่างหมู่บ้านหนองเงินฮ้อยไปตำบลนะครับ ไปตำบลนากระแซง ก็สิมุ่งหน้าเข้าไปทางอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีพุ้นละ เพราะว่ามันติดอยู่กับถนนใหญ่ นี่ ใกล้ๆ กัน จากหนทางเข้ามาว่าผมยืนนี่ นี่ก็สิประมาณบ่ถึง 30 เมตรหรอก 20 25 เมตรเนาะ ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดไว้ออกห่างทางแหน่หน่อยหนึ่ง บัดเทื่อเพิ่นขยายถอกขยายทางเนาะ บัดเทื่อบ้านเมืองมันเจริญมา ขยายทางออกมาแล้วก็พอให้มันคูสายังนี่แม่เนาะ เห็นว่าก็ได้ พาท่านผู้ชมย่าง พาท่านผู้ชมย่างเลาะนะครับ แต่ว่าเบิ่งคลิปพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงแล้วก็ ถ้ามันดี ถ้ามันม่วน ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ บ่ม่วนก็คอมเมนต์ได้ แต่ว่าเว้ากันให้มันสุภาพเนาะ ตอบทุกคอมเมนต์นั่นล่ะนะครับ เพราะว่าคนเฮา คนมักดีผีมักย่องเนาะ เฮ็ดหยังก็ตาม ถืกหรือผิด เฮาก็ค่อยๆ เว้ากัน สามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ บ่มีผู้ใดอยากให้มันขี้ร้ายดอกนะครับ อยากให้มันดีเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าบางครั้งบางคราวมันอาจจะบ่ถูกใจผู้เบิ่ง แม่นบ่ นะครับ อันนี้มันไหลลงมานี่นะครับ มันไหลลงมาท่อ แต่ว่ามื้อนี้มันบ่ไหลดอก เพราะว่าฝนบ่ตก คันแม่นฝนตกมื้อใดก็ไหลลงมามื้อนั้นนี่ ผมใส่ท่อไว้สองอัน พามาเบิ่งวางก้นท่อก่อน ผมใส่ท่อ 5 นิ้ว 4 นิ้ว ไว้สองอันให้มันลงในน้ำนี่ ให้มันลงในสระนี่ ลงในนี้มันก็สิสามารถสิขยายมาใส่สระน้อยตัวนี้ได้ สามารถขยายไปหาสระตัวนั้นได้ ลงไปสระตัวที่สี่พุ้นได้นะครับ แต่ว่าผมพยายามเอาอันนั้นมารัดไว้บัดนี้ ทางนี้น้ำมันสิไหลลัดลอดทางดำออกมานะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นใส่ท่อใหญ่อยู่หั่น บัดนี้มันก็สิมานี่ ผมก็เอาผ้าแยงมาผูกไว้นี่ พู้นอยู่นี่เลิกๆ พุ้นละนะครับ เขียวๆ สีฟ้าๆ น่ะ แต่ว่าพาท่านผู้ชมมาย่างเลาะเบิ่ง ตอนนี้ อยากให้หญ้ามันขึ้น บ่แม่นหยังดอก พอได้ตัดให้แพะแหน่ คันมันบ่ขึ้นมาว่าซั่น มันก็หาหญ้าให้ยาก สังเกตมันคุมต้นไม้ผมเบิดแล้วโลดนี่ ก็บักเหมาใหญ่นะท่านผู้ชม อันนี้บักเหมาใหญ่ สิมาวางนี่สิเป็นพวกบัก มีกล้วย มีบักม่วง บักม่วงก็กำลังงาม นี่ต้นบักม่วง ต้นม่วงกำลังงาม แล้วสิเอาพันธุ์ดีๆ มาต่ออีก มีบักยมนะครับ ปลูกไว้ซะละท่านผู้ชม ให้มันเป็นฮ่มเป็นเงา มาต้นนี้เป็นบักสีดา บักสีดาก็เป็นบักสีดาที่พันธุ์ไร้เม็ดนะครับ เอามาปลูกไว้ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นหน่วยพร้อมกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นพวกบักยม บ่ว่าสิเป็นพวกบักสีดา พวกบักม่วงนี่ บ่อึดแนวกิน ปลูกเฮาบักมี่เด้ นำคูสา ปลูกบักมี่ บักม่วง บักพร้าว บักลำไย บักเงาะ ปลูกไว้ซะละ ปลูกเพื่อพี่เพื่อน้อง เวลาพี่น้องไปมานะครับ โอ้ย กลับมาเบิ่งอันนี้อีกก่อนนะครับท่านผู้ชม เห็นกล้วยต้นนั้นกำลังถอดปี กำลังออกมาแบบโกโก้เลยนี่ เดี๋ยวมา นี่ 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 มาดู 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 เห็นบ่ท่านผู้ชม มันกำลังออกปี ปีกำลังถอด เอ้า ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ผู้บ่ทันได้ติดตาม ผู้ใดหลงเข้ามาแล้วก็มาติดตามนะครับ กับช่องหมอลำเทิ่ง บางครั้งบางคราวมีแนวดีๆ งามๆ ผมก็สิพยายามเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ วิถีบ้านๆ เฮ็ดบ่คือหมู่ดอก ผู้ลางคนเพิ่นก็ไปที่เจริญ ผู้ลางคนก็ไปซอยคนนี่คือช่องหมอลำเทิ่งนี่ก็สิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งฮั้วเบิ่งสวน เบิ่งสัตว์สาวาสิ่งสัตว์เลี้ยงเฮา เบิ่งไฮ่เบิ่งนา เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเฮาเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ สำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วคาล้าน ออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง สุขกายสบายใจ สวัสดีครับ